ที่ประจำชั้น
โอ้โห
โอ้โหพี่เอ้ยชนกำแพงแล้วเมื่อกี้นี้
ได้อัดโกโบไว้ไหม
ไอ้ดีนเอ้ยดวงเกมมาได้ว่ะดีน
พี่ผายเลยพี่พี่ถ่ายให้จอดผมเลยเดี๋ยวผมวิ่งละ
แม่งเมื่อเมื่อเมื่อกี้อะถ้าถ้าไม่ชนนะกูว่าหลุดแล้วอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งมาจากไหนวะพี่โอ้ยพี่ดวงสวยวะพี่เออไอ้เหี้ยเอ้ย หายเลยพี่พี่พี่
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ดังๆฟังชัด
โอเคผม
เฮ้ยกูเกมแล้วด้วย ใจเย็นใจเย็นเออ
หยุด
ไปหนึ่ง
หยุด
เฮ้ยเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว เออ
คุกเข่าลง
แล้วหยุดแล้วเออ
โอเคตอนนี้อีกรายหนึ่งหมดสภาพ